สวัสดีครับทุกคนเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องวัยรุ่นสวนปาล์มนะครับ ช่องนี้มีแต่ปาล์มน้ำมันนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับ มาชมปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตเยอะที่สุดนะครับ กว่าทุกสายพันธุ์นะครับ ซึ่งปาล์มน้ำมันที่ผมพูดมาคือสายปาล์มน้ำมันนะครับยังกัมบิ ML 161นะครับ จากประสบการณ์นะครับ ที่ผมได้รับจ้างตัดปาล์มน้ำมันมาครับ ผมได้เจอทุกสายพันธุ์นะครับและเจอพันธุ์ยังกัมบี ML 161มาหลากหลายรุ่นนะครับ หลากหลายสถานที่ในการปลูกสภาพแวดล้อมที่ต่างกันนะครับ ผมขอการันตีนะครับว่าปาล์มน้ำมันพันธุ์ ML ยังกัมบี ML 161นะครับ เป็นปาล์มน้ำมันที่ทลายดอกจริงๆนะครับ ให้ลูกและผลผลิตมากเยอะที่สุดนะครับ ลักษณะของพันธุ์ยังกัมบี ML 161เบื้องต้นนะครับลำต้นจะเตี้ยกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ มีทางใบที่สั้นนะครับ ซึ่งในคลิปเป็นปาล์มน้ำมันพันธุ์ยังกระบี่ ML 161อายุ 7-8 ปีนะครับ เราสังเกตในภาพได้ครับทำใบจะสั้นนะครับ และลำต้นจะสูงช้ากว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ ระยะในการปลูกนะครับ9คูณ9คูณ9นะครับจำนวน 22 ต้นต่อไร่นะครับ ซึ่งเป็นปาล์มน้ำมันที่ทางใบสั้นนะครับ สามารถปลูกในระยะ9คูณ9คูณ9ได้นะครับ เพราะแสงแดดสามารถเข้ามาถึงต้นปาล์มทุกพื้นที่นะครับ สามารถปลูกได้ทุกพื้นที่นะครับทนแล้งได้ดีนะครับข้อนี้ผมขอการันตีนะครับ ว่ายังพันธุ์ยังกำบีนะครับ ขาดคอน้อยนะครับ เป็นปาล์มน้ำมันพันธุ์ที่ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่นะครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำนะครับสามารถทนแล้งได้ดีนะครับ และปลูกได้ทุกสถานที่นะครับ พันธุ์ยังกระบี่นะครับทลายดอกมากนะครับเบือนก็มี 2-3 ชั้นตลอดนะครับ จากที่ผมได้ตัดมาผ่านๆมานะครับ ซึ่งเป็นความจริงนะครับทลายยังกระบี่จะมีทลายอยู่บนคอประมาณ 2-3 ชั้นนะครับ หรือว่าน้อยๆสุดนะครับ จะมีอยู่ประมาณ 1-2 ชั้นนะครับ ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันพันธุ์ที่ดอกจริงๆนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมได้ตัดปาล์มมาหลากหลายรุ่นหลากหลายสายพันธุ์นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อเสียของยังกัมบีนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ข้อเสียของพันธุ์ยังกัมบีนะครับ จะมีทลายเล็กกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ที่ผมได้สังเกตมาจะมีทลายเล็กกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ และมีน้ำหนักทลายน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับปาล์มพันธุ์ยังกระบี่นะครับเริ่มตัดได้ในระยะเวลา2 ปี 6 เดือนหลังจากการปลูกและมีอายุการเก็บเกี่ยวได้มากกว่า 30 ปีนะครับถือว่าเป็นปาล์มน้ำมันที่ให้ผลผลิตได้รวดเร็วนะครับเราปลูกในระยะเวลาแค่2 ปี 6 เดือนนะครับสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ และสามารถเก็บเกี่ยวได้มากกว่า 30 ปี ผลทลายเฉลี่ยอยู่ประมาณ 5.3 ถึง 6.5 ตันต่อไร่ต่อปีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมสวนปาล์มน้ำมันพันธุ์ยังกำบีอายุ 3 ปีนะครับ นี่เป็นปาล์มน้ำมันอายุ 3 ปีนะครับ พันธุ์ยังกัมบีนะครับ ทุกคนจะสังเกตได้ว่านะครับทลายจะดกตั้งแต่ อายุ 3 ปีเลยนะครับ นี่เป็นแปลง พันธุ์ยังกัมบีอายุ 5 ปีนะครับ ที่ผมได้ ถ่ายมาฝากทุกคนนะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับ ทลายบนคอนะครับ จะอยู่ประมาณ 3 ชั้นถึง 4 ชั้นตลอดนะครับ ซึ่งทลายจะเป็นดอกเยอะจริงๆนะครับ และนี่คือปาล์มน้ำมันยังกัมบีอายุ 5 ปีนะครับ ทลายดกตลอดทั้งต้นนะครับ น้อยที่จะออก ช่อตัวผู้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพันธุ์ยังกัมบีอายุ 10 ปีกันบ้างนะครับ ซึ่งอายุ 10 ปีทลายก็ยังดกนะครับบนคอมีประมาณ 2-3 ชั้นนะครับ แต่ทลายจะเล็กกว่าสายพันธุ์อื่นๆนะครับ ครับและเมื่อเรารวบรวมกันแล้วนะครับ ก็ไม่แตกต่างจากสายพันธุ์อื่นๆมากนะครับ ซึ่งสายพันธุ์อื่นทลายใหญ่นะครับ แต่น้อยกว่ายังกัมบีนะครับ ทลายพันธุ์ยังกะบีเยอะนะครับ แต่ทลายไม่ใหญ่นะครับ ซึ่งอยู่ที่ความชอบของบุคคลนะครับ ว่าใครชอบแบบไหนนะครับ คลิปวิดีโอนี้ผมขอฝากทุกคนไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ ลากันไปก่อนครับ